ไปดีดดองๆ 6 โมงบ่ จะไลฟ์จังหน่อย 7 โมงจั่งไปเนาะ กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชม กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็
โอ้ย เจ็บแอวแฮงเลยเดี๋ยวนี้
ผมกดไปดีดดองๆ เนาะ
เจ็บอีหลีนะ เจ็บแฮงเดียวเดี๋ยวนี้
มาพี่น้อง เฮาก็ได้สั่งฟู้ดแพนด้ามากินแล้วเนาะ เดี๋ยวรอถ่าจักหน่อยเนาะ
เข้าไปหาเครื่องออนไลน์ก่อน
ได้รับคำสั่งซื้อเรียบร้อย เจ้าไปเอาเลย
อยู่ไส
เดี๋ยวหน่อยมันมา เขามาส่งอยู่นี่
เออ เขามาส่งอยู่ในนี้นะ ก็ไปเอา ออกไปเอาได้
มา เข้ามาพี่น้อง
ว้า ข้อยอยากได้เสื้อใหม่เลย
ก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มา เข้ามาก่อน ติดตามอยู่เด้อบ่าวแม็ก ขอบใจ ขอบใจ สั่งฟู้ดแพนด้าอยู่พี่น้อง ถ่าอยู่ รอถ่าจักหน่อยหนึ่ง อยากกินข้าวแฮง
นี่เสื้อคู่ก็บ่ได้สั่งมาวันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ โอ้ย สั่งเสื้อคู่ก่อน
มาฟังเพลงกัน ไม่ใช่ในตู้จะได้ยืมนะ
เอาละ จะได้สิได้
เดี๋ยวบ่าวแม็กก็สิมาไลฟ์อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนประมาณ 9 โมงเนาะ ตอนนี้ก็มาไลฟ์ก่อนเนาะ ตอน 5 โมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็แนวทางเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หวย หวยลาว หวยยูโรเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปกดเอาลิงก์นี้เนาะ ลิงก์ใต้ล่างนี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวแม็กก็สั่งของกินมากินเลย กินข้าวอยู่แต่ในห้องพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด
โอ้ย อยากได้เสื้อคู่เด้ อะไรอยากได้เสื้อเด้ อยากได้เสื้อคล้ายๆ เสื้อคู่ แต่ว่ามันมีคำเขียน
Bluetooth mode.
บ่ได้สั่งเสื้อมาจัก 10 โตนี่ เฮ็ดโมเมนต์ เฮ็ดอันนั้น แต่ก็เหยียบมัน
จะเชื่อมต่อกับหน่วยนั่นบ่ เจ้าก็เปิด
บ่
เปิดเนาะ นั่นแหละ
เชื่อมมาโลด
กะแนวทางของบ่าวแม็กเองเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หวยยูโรยูโรก็เข้าไปกดเอาเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแม็กเข้าไปถ่ายอยู่ในลิงก์นี้เนาะ นี่ลิงก์บ่าวแม็กปักหมุดไว้แล้วเนาะ ก็บ่าวแม็กสิเข้าไปถ่ายเนาะ เดี๋ยวผู้ใดสิเข้าไปก็เข้าเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปนำบ่าวแม็กเนาะ บ่าวแม็กเข้าไป
นี่มันใหญ่โพด ถาม
แล้วสิโทรมายังเนาะ กำลังไลฟ์สดอยู่ก็โทรมาบัดนี้ ห้ามโทรมาเด้อพี่น้อง ตอนไลฟ์สดเด้อ บ่าวแม็กบล็อกเด้อ ผู้ใดโทรมาตอนไลฟ์สด บ่าวแม็กบล็อกเด้
สิโทรหาอีอันก่อน สิถามสร้อยคอ สายน้อยกว่านี้บ่มีบ่
บ่
สร้อยคออัน เจ้าขายสร้อยคอบ่
เพลงที่บ่าวแม็กไปหลิ้นก็ว่า 1 ล้านวิวเลยพี่น้อง หล่อแท้
อันที่มันเป็นสร้อยคอเงินก็ได้ แต่ว่าอันสร้อยคอเงินนั่น แต่ว่ามันน้อย เส้นน้อยกว่า
ก็เพลงนี้ก็ทะลุ 1 ล้านวิวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น เส้น โดยเส้นน้อยๆ แบบบ่ใหญ่กว่านี้นะ
ทะลุ 1 ล้านวิวเลย
เส้นน้อยๆ แบบ
สะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องไหลล้น
มันคล้ายๆ กันกับอันรูปก็เอื้อยใส่อันตัวอันนี้ อันรูปโชว์หน้าเพชรเด้
เหมือนน้ำตาน้อง
เห็นบ่ ก็เอื้อยใส่
อะไรใจ
มันใส่คอเส้นขนาดไหนเอื้อยอยากได้
เช็ดน้ำตา
บ่มีนี่ อยากได้อันสร้อยคอแบบมีลูกกุญแจอะไร อยากได้น้อยๆ
บอกเลขแน่ ทุกแฮงอยาก ผู้ใดอยากถืกเลขเข้าไปเลยพี่น้อง นี่บ่าวแม็กบอกแล้วอยู่ในนี่ลิงก์นี่
โดย
บ่าวแม็กบอกแล้วอยู่ในลิงก์นี่ แต่อย่าลืมเข้าไปเนาะ ถืกแน่นอนพี่น้อง
เอื้อยอยาก อันเอื้อยอยากได้
มาบอกเลขพี่น้อง มาบอกเลขแนวทางของบ่าวแม็กเองเนาะ ตะเว็นสวยงามดึงใจน้องร้อนสวง หลอกน้องมานำ ซ้ำดวงแดง อ้ายนั้นไปแต่แค่ มาเดินควง อกหักแล้วหัวใจ
เอื้อยมักนะเอื้อยสิส่ง
น้ำตาสาวนารินดวงอ้าย บ่ห่วงสาวเขื่อนน้ำอ้าย บ่ห่วงสาวเขื่อนน้ำ บ่าวแม็ก บ่าวแม็ก หล่อแท้
เพราะว่าเอื้อยมัก
ใส่สาว
เอื้อยมักกี้มันเป็นรูปกุญแจ เอื้อยมักนะ
แม่น้องสาว สงกรานต์ น้องบางคน เปิดเธอเลยดูกันคนเดียว ใส่ตะเหลียวหาใส่บอกมา โอ้แหละ เบิดไวเลย
โอเค โอเค สั่น
ทะลุล้านวิวเนาะพี่น้อง ว่า
โอเค
แนวทางของบ่าวแม็ก ผู้ใดอยากถืกเลขถืกเบอร์ หวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ หวยยูโรเนาะพี่น้อง ก็เข้าไปเอาใต้ลิงก์นี่เนาะ ขัดข้องละขัดข้องแนวใดยะ หรือว่าใจอ้ายบ่สะเลย เหลือหรือเบาเลย ก็ไม่เคยสายตาส่งให้ พักเดียวนั้นก็คือ
เขาไปให้ลิ้นแล้วบ่ให้เพลงอันในลงติ๊กต็อก
เพลงหยัง
เพลงเขาเอาลงติ๊กต็อกมา
บ่ฮู้ บ่ฮู้ ข้อย เขาส่งมาอยู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่ง ก็อย่าลืมเนาะ แนวทางของบ่าวแม็กเนาะ
ก็ไปเบิ่งแหละ
กดเข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันกดเข้าไปอย่าลืมบ่าวแม็กถ่าอยู่ในนี้เด้อ อย่าลืมบอกเลขถืกแน่นอนพี่น้อง อยู่ในนี้แหละ แนวทางของบ่าวแม็กเองเนาะ หวยลาวพี่น้อง
ใหญ่โพด
หวยลาว เจ้าอยากซื้อใส่ๆ มาให้บ่
เอารูปเป็นกุญแจ
หรือว่าใจอ้ายบ่สะเลย ฟังเพลงพี่น้อง เพลงลาว บ่ซึ้งปานใดแต่กะ
แม่นๆ แต่ว่าใช่ใช่
เนี่ยบ่เข้าตู้ซ้ำ รอถ่าแป๊บหนึ่งพี่น้อง มันบ่เข้าตู้ ได้บ่หลายกะดอก ความเศร้าทั้งแลง แก้มแดงแดง เฮ้ย ฮอดแล้วบ่จักคุณแพนด้านะ
โอ้ย ข้อยบ่รู้จัก บ่รู้จักว่าเพิ่น
อ้าว ฮอดแล้ว เจ้าว่าเบอร์ที่ข่อยวางเมื่อกี้นี่บ่จัก
ฮะ
เออ เฮ้ย ออกไปเอาหน่อยเฮ้ย ฮะ ข่อยวางเขาเมื่อกี้นี่ โอ้ ลืม ไม่ เขาอยู่ในนอกนี่ เออ เออ ไปเลย เอาไปนอกพุ้น โอ้ ขอโทษหลายๆ ว่าเขาโทรมาบัดวางลืม คิดว่าผู้ใดโทรมาเนาะ ผู้ใดอยากได้แนวทางรวยเนาะพี่น้อง บอกขากล้อง แนวทางรวยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดเข้าไปเอา แนวทางรวยก็อย่าลืมกดเข้าไปเอาลิงก์ข้างล่างนี่เนาะ เจ้าโทรมาบ่กี้นี่ <laughs> พอดีว่าไลฟ์สดอยู่ก็ลืม ก็เลยตัดออก สั่งฟู้ดแพนด้ามา ไปตัดสายเขากินนี่ โอ้ย ก็อย่าลืมเนาะ แนวทางรวยก็อย่าลืมกดเข้าไปเอาลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ หวยลาว หวยยูโรเนาะพี่น้อง บ่าวแม็กสิเข้าไปถ่าอยู่ในนี้แหละ ลืม <laughs> สั่งมาบัด โอ้ แล้วเขาโทรมาบัดไปตัดสายเขา บอกมาตี้หลัก 7 เนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่น ซื้อเลขช่วยบ่าวแม็ก อย่าลืมกดเข้าไปเอาพี่น้อง สั่งข้าวผัดพี่น้อง แล้วก็ข้าวราดหน้า สั่งแต่ข้าวเจ้านะมากิน เดี๋ยวสั่งให้สาวพรก่อน เพิ่นว่าจะกินต้ม เอา สั่งต้มมา ก็อย่าลืมไปซ่อยบ่าวแม็กเด้อ แนวทางของบ่าวแม็กเองเนาะ เดี๋ยวมาพ้อกันตอน 9 โมงอีกเนาะพี่น้อง ต่อลงบ่ได้ดอก โอ้ พี่น้อง คนโทรมาอีกเลย มันเลยก็เลยตัดไปอีกเนาะพี่น้อง แนวทางรวยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากรวยเนาะ ก็อย่าลืมกดเข้าไปเอา
ໃຫ້ເຈົ້າສັ່ງເຜື່ອຜູ້ໃດແດ່?
ເຜື່ອເຈົ້າ.
ເອົາ ຂ້ອຍກິນຜັດໄດ້ບໍ່?
ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືກິນຜັດບໍ່ໄດ້?
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍກິນ.
ອ້າວ ບໍ່ເຄີຍຫັ້ນແຫຼະ ກິນໂລດ.
ຂ້ອຍກິນຜັດບໍ່ໄດ້ ຄັນເປັນພວກຊີ້ນແຫ້ງ ຫຼືວ່າໝໍ້ຕົ້ມບໍ່ໄດ້.
ອີຫຍັງອັນນີ້?
ຈັກ ມັນໃຫ້ມາໃຫ້ນະ.
ເອີ ແຖມບໍ່ລະ?
ເຮີ້ຍ ຂ້ອຍຊິເວົ້າເດີ ອັນນີ້ຄືສະເຫຼືອງ.
ເອີ ໃຄໃນຮ້ານນີ້ເນາະ ຮ້ານນີ້ໃຫ້ບ່ວງມາເນາະ.
ບ່ວງນີ້ຄັກເດ້ ບໍ່ໃຫ້ເລີຍ ກັບມື.
ເອົ້າ ກໍຊິໃຫ້ເຈົ້າໄປໃຫ້ແຫຼະ.
ກິນມືເດີ.
ເອີ
ມັນໂກຍເຮີ້ຍ ຜູ້ໃດຢາກກິນໂລດ.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ເຂົາແຄ່ທອດຊື່ໆ.
ກະ ເອີ ເຂົາໃຫ້ ເອີ ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ເຂົາໃຫ້ມາເທໃສ່ກັບອັນນີ້ໄດ໋.
ເຂົາໃຫ້ເທອັນນີ້ບໍ່?
ເອີ
ແມ່ນ.
ແມ່ນແຫຼະ ນ້ຳບວງເນາະ. ອັນນີ້ທອດມາມ່າ ທອດໝີ່ ຢູ່ຕະຫຼອດເນາະ. ດຽວສັ່ງຕໍ່ ສັ່ງໃຫ້ສາວພອນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເປາະເຂົ້າຜັດ. ມາຕາບອກວ່າອາບນ້ຳຍັງບໍ່ຢາກຄືນ. ມາພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຜູ້ໂທກໍໂທຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ຄົນນີ້ກໍໂທມາຢູ່ເນາະ. ເຮັດຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງບໍ່ ໄລຟ໌ສົດຢູ່ນີ້. ໂທມາແລ້ວກໍ ຮັລໂຫຼ ເຮັດຫຍັງຢູ່ບ່າວແມັກ? ອ້າວ ໄລຟ໌ສົດຢູ່ ບໍ່ເຂົ້າເບິ່ງບໍ່? ກໍຢ່າລືມເນາະ ແນວທາງຂອງບ່າວແມັກເນາະ ກໍຢ່າລືມກົດເຂົ້າໄປເອົາຫວຍ. ຫວຍລາວພີ່ນ້ອງ ຫວຍລາວ ຫວຍຢູໂຣ ຫວຍລາວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຢ່າລືມກົດເຂົ້າໄປເອົາ.
หวยลาวหวยยูโรนี่แหละพี่น้อง อยู่ใต้ลิงก์นี่แหละเนาะ นี่ลิงก์อยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย
แล้วแล้วไลฟ์สด
อ้าว สิได้จบไลฟ์สดเลยเนาะ ก็อย่าลืมกดเข้าไปเอาเด้อพี่น้อง นี่ลิงก์อยู่เด้อ นี่ นี่
อยากกินข้าว โอ้ย สิไป
เฮ้ย ข้อยสิสั่งให้ เฮ้ย เด้ เอานี่มาราดหน้ากินให้เด้ เอาเลย
บ่ ข้อยกิน บ่ ข้อยกินผักบ่ได้เฮ้ย
อันนั้นมันบ่แม่นผักได้ ราดหน้า ก็มาพี่น้อง บ่าวแม็กก็สิได้จบไลฟ์เลยเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ กดเข้าไปเอาเนาะ นี่ลิงก์นี่ นี่ บ่าวแม็กสิเข้าไปถ่าเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของบ่าวแม็กเอง หวยลาว ไป จบคลิป